ลงมือ <laughs> อย่า <laughs> หยุด ฮะ อุ๊ย ถั่วป้าหลิวเฝิง ฮันเทียนโม่ เจ้าคิดจะทำอะไร หืม อุ๊ย <sighs> หยุดลงมือก่อน โอ้ ท่านจอมพลตูกู ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย ตาเก๋นี่โผล่เข้ามาขัดขวางอีกแล้ว ท่านจอมพลตูกู ทำไมท่านถึงได้ทำเรื่องหยาบคายเช่นนี้ วันนี้เรามาในนามทูตพิเศษจากอาณาจักรเชียนหลง แต่คนของเจ้ากลับทำให้อสูรของเราหวาดกลัว ทำให้เหล่าอสูรพวกนั้นวิ่งหนีหายไปหมด คนของเราก็บาดเจ็บสาหัสแบบนี้ มันถูกต้องแล้วหรือ ชิ ไม่ได้ทำซะหน่อยนี่ เฮ้ย ท่านราชครูและท่านถั่วป้าหลิวเฝิง ตาแก่ผู้นี้เห็นว่าพวกเจ้าเป็นแขกจากแดนไกล ข้าผู้นี้ขอเตือนพวกเจ้าอะไรให้ฟัง ไม่ว่าพวกท่านจะมีเรื่องขุ่นใจอะไรก็ตาม ขอให้ปล่อยผ่านมันไป เจ้ามิอาจยุ่งเกี่ยวกับชายผู้นี้ได้
อะไรนะ
อะไรนะ ดูจากน้ำเสียงของเขา เหมือนว่าเขาจะบอกว่าชายผู้นั้นมีสถานะสูงมาก แม้แต่เขาก็มิอาจทำอะไรได้เลยหรือ เขาคนนี้คือใครกันแน่ ท่านจอมพลตู่กู เขาเป็นใครกัน ทำไมดูเหมือนว่าท่านยังต้องเกรงกลัวเขา ไม่ใช่ว่าตาแก่ผู้นี้จะกลัวเขา แต่คนคนนี้ไม่ใช่ใครที่จะรับมือได้ง่ายๆ ล่าสุดองค์ชายรองแห่งอาณาจักรได้ไปทำการยั่วยุเขา ผลก็คือวังขององค์ชายถูกทำลายไปเลย พวกท่านที่เป็นถึงคนใหญ่คนโตของอาณาจักร ข้าเองก็เป็นห่วง อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกท่านก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นอาจทำให้เกิดสงครามระหว่างสองอาณาจักรเลย พวกท่านคิดหรือว่าข้าจะมาหยุดเพราะช่วยเขาไว้หรือ ไม่เลย ข้ากำลังช่วยชีวิตพวกท่านไว้ต่างหาก อะไรนะ ที่ท่านจอมพลพูดถึงมีสองสิ่งคือ 1. คือคนผู้นี้มีอำนาจมากในอาณาจักรเทียนอยู่ มากพอที่เขาไม่จำเป็นต้องไว้หน้าใครในราชวงศ์ และสองคือจั่วฟานผู้นี้แข็งแกร่งอย่างมาก แม้พวกเราจะมีกันหลายคน แต่ก็อาจบาดเจ็บสาหัสจนถึงขั้นกลายเป็นสงครามระหว่างอาณาจักรได้ แต่ถ้ามีคนที่มีพลังอำนาจขนาดนั้น ทำไมเราถึงไม่รู้ข่าวเรื่องนี้เลยล่ะ เอาเถอะ ข้าผู้นี้จะนำทางพวกท่านเข้าวังหลวงเอง จำเอาไว้ในอนาคต อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนผู้นี้เด็ดขาด เจ้าหนุ่มไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ขอไว้หน้าให้ตาแก่ผู้นี้สักครั้ง ปล่อยเขาผ่านไป ยังไงเขาก็มาเป็นแขก ก็ได้ เห็นแก่หน้าท่าน ข้าจะไม่เอาความอะไรพวกเขา แต่ว่า ขอให้จำเอาไว้ว่าที่นี่คืออาณาเขตของตระกูลลั่ว อย่าได้เสลอมาหือกับพวกข้าอีกก็แล้วกัน พวกเรากลับ สุดยอดจริงๆ สมแล้วที่เป็นพี่จัว <laughs> โชคยังดีที่ท่านพ่อมาทันเวลา ไม่งั้นเกิดเรื่องร้ายแรงแน่ๆ มังกรร้ายโอหังผู้นั้นเผชิญหน้ากับเหล่าอสูรแห่งอาณาจักรเชียนหลง อสูรแห่งอาณาจักรเชียนหลงยังทำอะไรเขาไม่ได้เลย พวกเขามากันแล้ว ท่านเจ้านคร นั่นน่ะหรือเหล่าทูตพิเศษของอาณาจักรเชียนหลง ทำไมสภาพพวกเขาเหมือนกับคนที่พ่ายแพ้สงครามมาเลยล่ะ <laughs> ข้าเดาว่าพวกเขาคงพ่ายแพ้ศึกมา ผู้มาใหม่เหล่านั้นคงจะไปเจอเจ้าเด็กปีศาจนั่นมาสินะ ที่พักทูตพิเศษที่มาจากอาณาจักรเชียนหลง ท่านพี่ ข้ามาแล้ว ท่านพี่ เขาคือใครกัน <laughs> เหลียนเอ๋อ เมื่อกลางวันเจ้ายังพูดคุยอยู่กับข้าแท้ๆ คงไม่คิดว่าจะเจอกันในคืนนี้งั้นสิ ท่านคือ ท่านจูเกอร์ชางเฟิงนี่ เหลียนเอ๋อ ไม่ต้องไววายไป ท่านเจ้านครจูเกอร์ชางเฟิง เขาเป็นพวกของเรา อะไรนะ หนึ่งในสี่เสาหลัก ท่านเจ้านครแห่งเทียนอยู่ เป็นพวกของเราจริงๆงั้นเหรอ เหลียนเอ๋อ ข้านั้นได้ติดต่อกับท่านพ่อของเจ้า และราชครูรวมไปถึงจักรพรรดิแห่งเชียนหลง มาเป็นเวลากว่า10 ปีแล้ว เจ้าไม่ต้องกังวลหรือสงสัยอะไรไปหรอก แบบนี้สินะ ถึงว่าเจ้าดูมีความมั่นใจในแผนการนี้ดีนัก ปรากฏว่าเจ้าสมคิดร่วมมือกับท่านเจ้านครจูเกอร์นี่เอง ท่านเจ้านคร แผนเรายังเหมือนเดิมไหม ทำไมข้ารู้สึกว่าสถานการณ์ในเทียนอยู่มันเปลี่ยนไปมาก ท่านนั้นมีความเฉียบขาดจริงๆ เพราะเกิดเรื่องบางอย่างอาจทำให้เกิดแผนการคลาดเคลื่อนเล็กน้อย แต่สบายใจได้ เพราะเรื่องนั้นมันก็ทำให้สถานการณ์ไม่ได้แย่ลง โอ้ แล้วแผนเป็นยังไง แผนเดิมของเราคือ เราจะใช้ข้ออ้างเรื่องงานวันเกิด100 ปีของจักรพรรดิในการนำพากองทัพเชินหลงเข้ามาในอาณาจักร และขนาดนั้นจอมพลถั่วป้าก็จะสร้างความวุ่นวายทำให้จอมพลตู่กูต้องยกทัพออกไป และกองทัพของท่านก็จะโจมตี7สำนักเพื่อให้เกิดความโกลาหลหนักกว่าเดิม เช่นนั้นจักรพรรดิก็ต้องมัวไปจัดการความโกลาหลเหล่านั้น และจะไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เราก็จะร่วมมือกันในการจัดการจักรพรรดินั่นซะ โอกาสสำเร็จมีมากกว่า9 ใน 10 และเมื่อจักรพรรดิถูกสังหารแล้ว ตู่กู่จางเทียนก็จะทำอะไรไม่ได้ เป็นดั่งมังกรที่ไร้หัว และถ้ากองทัพของเขาขาดเสบียงลง กองทัพของเขาก็จะพินาศ แบบนั้นการจะทำให้กองทัพอสูรเชินหลงเข้าไปจัดการ มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่สำคัญคือ ทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกัน และต่อให้สามนิกายปกป้องอาณาจักรจะรู้เรื่องนี้ ตอนนั้นเราก็จัดการแจ้งมอบทรัพยากรต่างๆให้เขาได้แล้ว เขาก็จะไม่ทำอะไรพวกเรา จากนั้นเราก็มาแบ่งดินแดนอาณาจักรเทียนอยู่กัน ก็จริงว่านั่นคือแผนเดิมของเรา และตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือ เรื่องนี้ไม่มีใครจะคาดคิดได้จริงๆ ตอนนี้เทียนอยู่ไม่ได้มีเพียง7สำนักแล้ว แต่เป็น8สำนัก และอำนาจสำนักที่8นั้นก็มีมากมายยิ่งนัก ถึงขั้นทำให้สำนักประตูสวรรค์ที่ไร้พิษลงไปได้เลย ขนาดนั้นเลยหรือ วันนี้ท่านก็น่าจะได้พบสำนักที่8ไปแล้ว สำนักนั่นถูกนำโดยพ่อบ้านตระกูลลั่ว จั่วฟาน อะไรนะ
อะไรนะคนที่มาขวางเราในวันนี้อย่างนั้นเหรอ
คนที่มาขวางเราในวันนี้อย่างนั้นเหรอ ยังไงมันก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา ถ้ามันเป็นอุปสรรคกับเรามากนัก เราก็จะช่วยพวกสำนักประตูสวรรค์นั่นสังหารมันเอง ท่านถั่วป้าได้โปรดไต่ตองให้ดี ถ้าการจัดการกับจั่วฟานมันทำได้ง่ายขนาดนั้น คงไม่มีใครปล่อยให้เขาอยู่รอดมาได้ถึงทุกวันขนาดนี้หรอก พูดตามตรง ข้าไม่ได้ดูถูกท่านนะ ถ้าท่านไปยุ่งกับจั่วฟานตอนนี้ เกรงว่ากองทัพของท่านนั่นแหละที่จะต้องถูกกวาดล้างแทน ท่านเจ้านครก็พูดกันเกินไปหรือเปล่า ข้าเคยเห็นพลังของจั่วฟานมาก่อนแล้ว แม้เขาจะแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น ถ้าให้ชาลาฮานหรือเจอปี้จัดการเขาก็ไม่ใช่เรื่องยาก และถ้าทั้งสองร่วมมือกัน มันก็ง่ายเข้าไปอีก แม่นางเหลียนเอ๋อ เจ้าพบเขาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ล่ะ และตอนนั้นพลังของเขาอยู่ขั้นไหนหรือ ประมาณปีก่อนตอนนั้นเขาก็น่าจะอยู่กระดูกเหล็กขั้น9และดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะพัฒนาไปถึงระดับเทียนเสียนขั้น3แล้ว ก็ไวดีนะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ดังคำกล่าวที่ว่า อย่าเอาอดีต3วันมากำหนดวันพรุ่งนี้ คิดว่าแค่ปีเดียวทำไมปีศาจจั่วฟานนั่นถึงมาจุดนี้ได้กันล่ะ ข้าแนะนำว่าอย่ามองแต่ระดับพลังของเขาจะดีกว่า เพราะไม่งั้นจะเป็นพวกท่านเองที่จะเป็นฝ่ายอับอายกลับไป ท่านว่ายังไงนะ เอาเป็นว่า ตอนนี้สมดุลอำนาจในอาณาจักรเทียนอยู่นั้นอยู่ในความสงบก่อนขึ้นพายุกำลังจะมา และเมื่อเกิดขึ้นพายุแล้วก็ยากที่จะทำให้มันสงบลงได้ ถ้ามันเป็นแบบนั้นมันก็จะเข้าทางพวกเรามากขึ้น และตอนนี้คนที่จะทำให้มันเกิดเส้นทางแบบนั้นได้ดีที่สุดคือจั่วฟานผู้นั้น ดังนั้นอย่าไปแตะต้องตัวเขาล่ะ เข้าใจไหม เหลวไหล พวกข้านั้นไม่ได้เป็นลูกน้องของเจ้า ในเมื่อท่านรู้เรื่องดีอยู่แล้ว ทุกอย่างก็ให้ท่านไปจัดการละกัน ท่านราชครู ท่านอาจารย์ เราจะเชื่อใจจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นั่นได้หรือ ไม่มีวันสั้นหรอก แต่เราเองก็ไม่ควรผีผามจะทำอะไร หน่วยม้าป่าเงา ข้าจะให้เวลาเจ้า3 วันไปสืบข้อมูลเรื่องอาณาจักรเทียนอยู่ให้ได้มากที่สุด ไม่เว้นแต่เรื่องข่าวกรองของกำลังขนาดเล็กต่างๆด้วย ว่ามา รายงานฝ่าบาท ตอนนี้พวกชินหลงได้เข้าไปยังที่พักที่พวกเราเตรียมการไว้แล้ว และท่านเจ้านครก็ได้เข้าไปติดต่อกับพวกเขาเมื่อคืนนี้ด้วย โอ้ <laughs> ในที่สุดหางก็เริ่มโผล่แล้วสินะ หมากทุกตัวก็ถูกเตรียมไว้แล้ว มาดูกันว่าหมากกระดานนี้จะจบยังไง เป็นยังไงบ้างซวงเอ๋อ ดวงชะตามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม ไม่ใช่แค่เปลี่ยนไป ตอนนี้พลังของมังกรขดกำลังพุ่งทะยาน ราวกับว่าจะทะยานขึ้นไปถึงสวรรค์ มังกรสวรรค์เชียวหรือ ทั้งๆที่พวกมังกรร้ายอย่างพวกเฉินหลงเข้ามาในอาณาจักร แต่ชะตาของมังกรขดของราชวงศ์กลับพุ่งพรวดขึ้นมา ไม่แน่ว่ามัน พ่อบ้านจั่ว เมื่อข้าดูโชคชะตา ข้าก็ยิ่งแต่เห็นความวุ่นวาย หลายชีวิตต้องถูกทำลาย ล้วนต้องเดือดร้อนเป็นกระแสที่ไม่อาจแปรผันกลับมาได้ ข้าหวังว่าท่านที่เป็นผู้อยู่เหนือโชคชะตา จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมเหล่านี้ของพวกเขาได้ ตระกูลหยุนของเจ้าก็แปลกจริงๆนะ ตระกูลของเจ้าเองก็แทบเอาตัวไม่รอด แล้วยังมัวแต่เอาเป็นห่วงผู้อื่นอีกงั้นหรือ แต่ก็เอาเถอะ เจ้าไม่ต้องกังวล เจ้าเป็นคนของข้าแล้ว สิ่งที่เจ้าปรารถนานั้นข้าก็จะช่วยมันเพื่อเจ้าเอง ไม่สิ เพื่อคนทั้งหมดในแผ่นดินต่างหาก ข้าจะพูดอีกครั้ง ข้าไม่มีเวลาเป็นห่วงผู้อื่น แต่ข้าเลือกที่จะทำก็เพื่อเจ้าก็แค่นั้น เพื่อข้างั้นหรือ <laughs> ดูเหมือนพวกมันทั้งหมด จะรวมหัวมุ่งเป้ามาที่ตระกูลลั่วของเรางั้นสินะ